ราคาเพียง 149,000 บาท บอกเลยว่าราคาจับต้องได้ ไม่ต้องไปเป็นหนี้ไม่ต้องไปผ่อนค่างวด ไม่ต้องไปผ่อนให้เสียดายดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าถามว่าผ่อนได้ไหมผ่อนได้ค่ะ
ผ่อนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะน้องเต๋า
สำหรับวันนี้ Mitsu Strada สวยมาก ๆ พี่ขวัญ แล้วที่สำคัญปีรถก็ไม่เก่าจนเกินไป คันนี้เป็นสีน้ำเงิน
น้ำเงินนะคะ
หรือเรียกไฮโซนิดนึงก็ Midnight Blue นะ
มิดอ๋อดูดีดูดีค่ะ
มิตซูสตราด้า 2.8 GLX ปี 2005 ราคาเพียง
2005
149,000 บาท บอกเลยว่าราคาจับต้องได้ ไม่ต้องไปเป็นหนี้ ไม่ต้องไปผ่อนค่างวด ไม่ต้องไปผ่อนให้เสียดายดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าถามว่าผ่อนได้ไหมผ่อนได้ค่ะ
ผ่อนได้ค่ะค่ะ
ทั้งคู่เลยจัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าถือเงินดาวมาจัดไฟแนนซ์ได้ แต่จัดเต็มไม่ได้ฟรีดาวไม่ได้นะ
ใช
อันนี้ต้องใช้เงินดาวนะคะ
่ ค่ะ
กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่แล้วก่อนเปลี่ยนเป็นไททันนะคะตัวนี้
กระจังหน้าเดียวกับไททันเลยนะ
ใช่แล้วค่ะพี่ขวัญ
อ๋อ เดี๋ยว
ก็คือตัวเนี้ย
มันก่อนเปลี่ยนเป็นแมเนจเชนเป็นไททัน
ถูกต้องค่ะปี
อ๋อ
2005 พอไททันจะเป็นปี 06 ขึ้น 06 07 เป็นไททันแล้ว
ใช่สีไม่ต้องเก็บนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องเคลียร์สีใหม่นะคะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะสวยๆเดิมๆเลย
ค่ะ ค่ะ คันนี้ไม่มีบันได
คันนี้ไม่มีบันได
แล้วแต่ชอบเอาแบบล้นๆค่ะ
คันนี้วัยรุ่นขับขึ้นมาหน่อย แต่คันนี้ได้ตัว กันคิ้วมา
คิ้
ยี่ห้อของเขาเลย
วกันศาสตร์นะคะอันนี้ได้คิ้วมาคันนี้ก็คือไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ
กันศาสตร์มาเลยนะ
ลูกค้าค่ะ
ไม่ได้ใช้งานหนักทั้งคู่ลูกค้าใช่ไหม
ก็สวยเหมือนกัน คันนี้ก็จะเป็นตัวเมกานะคะ เมกา cab ก็คือ cab ใหญ่เหมือนกันข้างหลังนั่งสบายนะคะ นั่งได้นอนได้ แล้วก็เบาะข้างหลังนะคะ เจ้าของเดิมเขาจะมีการแต่งเครื่องเสียงมานะคะทำให้ทรงเบาะสูงขึ้นนะคะ นี่
มีเครื่องเสียงแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เต๋าแล้วก็พี่ขวัญนะคะ แล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ที่อยู่ดูไลฟ์สดของเต๋าแล้วก็พี่ขวัญวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ